สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาอยู่กับ Xiaomi Smart Band เจ็ด หรือที่หลายๆคนอาจจะรู้จักเขาในชื่อ Mi Band เจ็ด ครับ นี่คือสายรัดข้อมือรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Xiaomi ครับ หากใครที่กำลังสนใจอยากรู้ว่า Xiaomi Smart Band เจ็ด มีอะไรที่โดดเด่นนะครับ ไปรับชมรีวิว Xiaomi Smart Band เจ็ด ไปพร้อมกันครับ นี่คือ smart band ที่ผมใช้งานและประทับใจมากที่สุดจากทาง Xiaomi ครับ เพราะเรื่องของเซ็นเซอร์ด้านสุขภาพบอกตรงๆนะครับว่าเป็นครั้งแรกที่ผมใช้งาน smart band จากทาง Xiaomi และเทียบกับ smartwatch เรือนต่างๆที่ราคาใกล้เคียงหลักหมื่นหรือว่าหลักหมื่นขึ้นไป มีความแม่นยำเที่ยงตรงแล้วก็ใกล้เคียงกันมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นอัตราการเต้นของหัวใจ การวัดออกซิเจนในเส้นเลือด การวัดความเครียด การวัดการนอนต่างๆ พวกนี้ Xiaomi Smart Band รุ่นที่เจ็ด ทำได้ดีแล้วครับ จากแต่ก่อนเนี่ยหากใครที่เคยใช้งาน Mi Band มาก่อน แล้วลองไปเทียบกับค่ายอื่นๆ จะเห็นว่าเรื่องของการวัดค่าต่างๆเนี่ยเขาไม่ค่อยมีความใกล้เคียงหรือว่าเที่ยงตรงกับแบรนด์อื่นๆเลย แต่ณตอนนี้ Band เจ็ด เรือนนี้มีความใกล้เคียงแล้วก็เที่ยงตรงที่เราสามารถใช้งานประเมินค่าต่างๆ ประเมินสุขภาพของเราได้อย่างแม่นยำหรือว่าใกล้เคียงที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วครับ กับ smart band ที่มีราคาที่เรียกได้ว่าเข้าถึงผู้คนได้ง่าย และก็มีราคาที่ประหยัดครับ จะซื้อให้คนในบ้านใส่หรือว่าซื้อให้คนในครอบครัว ซื้อให้น้องซื้อให้หลานต่างๆ ใช้งานได้อย่างมีความสุขสักทีครับสำหรับเจ้า Xiaomi Smart Band เจ็ด ครับ ในเรื่องของการออกกำลังกายนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่า Xiaomi Smart Band เจ็ด เรือนนี้มีโหมดการออกกำลังกายมากถึง หนึ่งร้อยสิบ กว่าโหมดเลยครับ คือมันเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นกีฬาในร่ม กีฬากลางแจ้ง กีฬาในน้ำ กีฬา extreme หรือว่าจะเป็นการเต้น การชกมวยต่างๆ Xiaomi Smart Band เจ็ด มีโหมดกีฬาให้เราใช้งานครบครันเลยครับส่วนเรื่องของการกันน้ำนะครับ เวลาที่เราเหงื่อออกเยอะๆ หรือว่าลุยน้ำเจอฝนดำน้ำว่ายน้ำพวกนี้ก็สามารถลุยได้ครับ เพราะว่ามาตรฐานกันน้ำของ Xiaomi Smart Band เจ็ด มาพร้อมกับมาตรฐานกันน้ำระดับ ห้า เอ ที เอ็ม ครับ ส่วนเรื่องของการจับตำแหน่งนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่า Xiaomi Smart Band เจ็ด ไม่มี จี พี เอส มาให้ในตัว นั่นเท่ากับว่าเวลาที่เราไปออกกำลังกายจะไปวิ่งปั่นจักรยานหรือกีฬาอะไรก็ตามที่ต้องใช้ จี พี เอส นะครับ เขาจะไปผลักภาระทั้งหมดอันเนี้ยไปให้กับสมาร์ทโฟนที่เชื่อมต่อครับ ทำให้เวลาที่เราใช้งานวิ่งเดินนอกสถานที่ปั่นจักรยานอะไรพวกนี้นอกสถานที่เราต้องใช้ จี พี เอส เนี่ยสมาร์ทโฟนของเราก็จะกินพลังงานมากขึ้น แล้วก็ร้อนไวขึ้นครับ อันนี้คือสิ่งที่เราจะเจอในการใช้งาน Xiaomi Smart Band เจ็ด นะครับ ส่วนเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่า Xiaomi Smart Band เจ็ด ทาง Xiaomi เคลมมาว่าสามารถใช้งานได้นานสูงสุดคือ สิบสี่ วัน แต่การใช้งาน สิบสี่ วันเขาก็มี condition บอกนะครับ เผื่อใครที่ยังไม่ทราบคือการที่เราจะใช้งานได้ สิบสี่ วันเนี่ย การปรับการตั้งค่าต่างๆของตัวเครื่องต้องทำประมาณนี้ครับ คือการปรับการวัดอัตราการเต้นของหัวใจก็คือต้องวัดทุกๆ สามสิบ นาที แล้วก็การวัดออกซิเจนในเส้นเลือดอันนี้ก็คือใน หนึ่ง วันต้องวัดเพียงแค่ หนึ่ง ครั้งเท่านั้น แล้วก็การวัดความเครียดก็ต้องปิด การวัดการนอนอัตโนมัติก็ต้องปิดครับ ส่วนเรื่องของการออกกำลังกายใน หนึ่ง วันก็คือห้ามออกกำลังกายเกิน หนึ่ง ชั่วโมงครับ ส่วนเรื่องของการแจ้งเตือนถ้าผมจะไม่ผิดก็คือ ในการแจ้งเตือนมือถือเนี่ยต้องเด้งการสั่นเตือนต่างๆ พวกนี้ได้ไม่เกิน หนึ่งร้อย ครั้งหรือ สองร้อย ครั้งครับ เท่านี้คือเราจะสามารถใช้งานได้ครบตามที่เขากำหนดคือเกือบ สิบสี่ วันครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้งานทั่วไปเปิดโหมดทุกอย่างใช้งานทั่วๆไปนะครับ ก็คือใช้งานได้ไม่เกิน เจ็ด วันถึง เก้า วันครับ ก็ประมาณ หนึ่ง อาทิตย์ชาร์จทีอยู่ดีครับสำหรับ Xiaomi Smart Band เจ็ด นะครับ ส่วนการออกกำลังกายนะครับ Xiaomi Smart Band เจ็ด จะกินพลังงานที่ค่อนข้างเรียกได้ว่าน้อยเลยแหละ คือใน หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยจะกินแบตเตอรี่อยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ นั่นเท่ากับว่าประหยัดพลังงานมากๆสำหรับสายการออกกำลังกาย ก็เข้าใจแหละครับว่าเขาไม่มี จี พี เอส ในตัวมันก็เลยไม่ได้กินพลังงานหนักขนาดนั้น มันก็เลยไปผลักภาระเรื่องของการกินแบตตรงเนี้ยไปที่สมาร์ทโฟนหมดเลยครับ ส่วนเรื่องของการใช้งานหน้าจอนะครับ หากว่าเราเปิด เอ โอ ดี หรือว่า Always on Display นะครับ ใน หนึ่ง วันจะกินแบตเตอรี่อยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ นั่นเท่ากับว่าหากใครเป็นสายใช้งานแบบ Always on Display เนี่ย สอง วันชาร์จทีครับ ส่วนเรื่องของการใช้งานทั่วๆไปปิด Always on Display ไม่ออกกำลังกายใน หนึ่ง วันนะครับ จะกินพลังงานอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ถือว่าประหยัดพลังงานมากๆ แต่ถ้าเกิดว่าออกกำลังกายด้วยเนี่ย ก็บวกไปเลย ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับเท่ากับว่าใน หนึ่ง วันหากออกกำลังกายก็กินพลังงานอยู่ที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เอาล่ะ นี่ก็คือสิ่งที่เราจะได้จากเจ้า Xiaomi Smart Band เจ็ด นะครับ เรื่องของความสามารถต่างๆที่เขาสามารถให้เราได้นะครับ ส่วนตัวเรือนนะครับ เขามาพร้อมกับหน้าจอที่มีขนาดใหญ่แบบสายรัดข้อมือขนาด หนึ่งจุดหกสอง นิ้วเลยครับ เป็น Planar แบบ AMOLED ให้สีสันที่คมชัดสดใสครับ แล้วก็ความสว่างหน้าจอจะมีความสว่างสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อย นิตครับ ซึ่งความสว่างหน้าจอ ห้าร้อย นิตอันนี้นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าเวลาที่เราออกไปในสถานการณ์ไหนๆก็ตาม เราต้องปรับเองทุกครั้งนะครับ เพราะว่าหน้าจอไม่มี Auto Brightness มาให้ คือหากว่าเราลืมปรับหรือลืมอะไรพวกนี้นะครับ แบบเราตั้งปกติตั้งประมาณครึ่งหนึ่งหรือว่าเกือบครึ่งหนึ่งเนี่ย แล้วเราออกไปเจอแดดจ้า จอมองไม่เห็นนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าเราตั้งเวลาไปลุยแดดจ้าแล้วแบบปรับสุดเลยแล้วก่อนนอนเราเข้ามานอนแล้วเราจะดูเวลาอย่างเงี้ยบอกเลยครับว่าแสบตาแน่นอนครับสำหรับเจ้า Xiaomi Smart Band เจ็ด นะครับ ส่วนเรื่องของการตั้งค่าต่างๆของตัวเครื่องนะครับ อย่างเช่นหน้าปัดนาฬิกาเนี่ยเราก็สามารถกดค้างที่หน้าจอ Xiaomi Smart Band เจ็ด แล้วก็เลือกหน้าปัดที่เราเคยลงติดตั้งไว้แล้วได้เลยครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการหน้าปัดเพิ่มนะครับ สามารถดาวน์โหลดหน้าปัดนาฬิกาเพิ่มได้ผ่านทาง Mi Fitness Application ที่ลงได้ตั้งแต่ iOS และก็ Android โอ เอส นะครับ Harmony โอ เอส ก็ลงได้เช่นกันครับ ส่วนการตั้งค่า widget นะครับ บอกไว้ก่อนว่าสามารถใส่ได้สูงสุดอยู่ที่ เจ็ด หน้าเท่านั้นนะครับสำหรับ widget สามารถตั้งค่า widget ต่างๆ พวกนี้ผ่านทาง Mi Fitness ได้ครับ ว่าเราต้องการแสดงผลอะไรที่แบบเราสามารถปัดซ้ายปัดขวาดูได้อย่างง่ายดายเนี่ยตั้งค่าได้ใน Mi Fitness ครับ รวมไปถึงการดูการแจ้งเตือนต่างๆ เราก็สามารถตั้งค่าผ่านแอป Mi Fitness ได้ว่าจะให้สายรัดข้อมือของเราเตือนแอปพลิเคชันอะไรได้บ้างก็สามารถตั้งค่าได้ครับ และสิ่งที่ดีงามที่สุดเลยก็คือ Xiaomi Smart Band เจ็ด นะครับ หากเราใช้งานกับ iOS ก็ตาม ก็ยังสามารถใช้งาน Music Control ได้ คือเปิดเพลงผ่านแอปอะไรก็ได้ มันก็สามารถมาปรับตั้งค่าต่างๆ เปลี่ยนเพลงไปมาผ่าน Smart Band เจ็ด ของเราได้เช่นกันครับ และเรื่องของความ smooth ในการใช้งานเจ้า Xiaomi Smart Band เจ็ด ตัวนี้ผมบอกเลยครับว่านี่คือสายรัดข้อมือที่มาพร้อมกับ ยู ไอ การใช้งานที่สามารถปัดซ้ายปัดขวาปัดขึ้นปัดลงได้อย่างลื่นไหล smooth ไม่ว่าจะเป็นการดูข้อมูลต่างๆ สุขภาพต่างๆของเรา หรือว่าจะเป็นการดูการแจ้งเตือนนะครับสำหรับคลิปรีวิว Xiaomi Smart Band เจ็ด ผมก็ต้องขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ หากใครที่มีอะไรสงสัยนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิป ผมจะรีบไปตอบทันที ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe และก็แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ